วันที่สิบสี่กุมภาหวังว่าเฮาคงได้พ้อกัน ภาวนาในวันนั้นให้เฮาสองคนได้เดากัน ก็เจ้านั้นงามเกินคน ก็เจ้านมใหญ่เกินไป ตัวอ้ายมีเพียงยาดม น้องนางก็คงบ่สนใจ ก็อยากได้เจ้านั้นมาเป็นแฟนเพราะเจ้าก้นใหญ่แห้งแห้งเอ่ยลาแก้มแดงอ้ายอยากได้เจ้านั้นมาแทงอีหลีเด้อีหลีเด้บ่ได้ว่าหยอกบ่ได้ว่าลิ้นอ้ายเว้าความจริงออกจากหำ
เขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกมีแต่ป่าและดงบ่ได้มีอาชีพประจำการเขาบ่มีอาชีพมั่นคงบ่ต้องมางงกูชาวนาตกค่ำลงแลงและตั้งวงขอโทษหลายๆถ้ารำคาญ
เขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางมหำกู กูอยู่บ้านนอกกินแต่เหล้ามึงคงบ่ได้มีอาชีพประจำการ เขามีอาชีพมั่นคงบ่ต้องมางงกูดมกาวตกค่ำลงแลงและตั้งวงกินเหล้ามึงคงเสพยาบ้า โอ้ย กินเหล้าขาวจังแม่นมันแซ่บแท้เด้ เสพยาบ้าจังแม่นมันหอมอีหลีเนาะโอ้
ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกรนี่ลาคนงามบอนสอนต้นทุนชีวิตในบันทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ความฝันก็ง่ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด หรือเป็นเพราะนางบ่มีใจ
ตัวอ้ายเคยเป็นผู้บ่าวกรรมกร ตอนนี้อ้ายเป็นกรรมการความฝันของอ้ายอยากเป็นยมบาลอยากเป็นประธานบนสวรรค์สร้างความสัมพันธ์กับเทวดาอยากได้นางฟ้าเป็นภรรยา แต่ว่าตอนนี้อ้ายเป็นคนเดินดินบ่ได้ติดปีกบินเจ้าคงบ่สนใจอีหล่าคนงามอ้ายต้องเฮ็ดจั่งใดอยากให้น้องฮู้ไว้อ้ายเป็นคนหำใหญ่เย่